สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู สมเด็จกันนะคะ สมเด็จตัวนี้ก็มีประวัติมานานแล้วค่ะ องค์นี้ได้มา 20 กว่าปีแล้วนะ อยู่กันมานานมาก อันนี้พอดีไปเปิดกุพระตัวเอง เห็น อันนี้เลี่ยมทองแท้นะคะ แต่ว่าเป็นทอง 90 แต่เป็นทองเก่า สมัยนั้นน่ะ ทองเก่านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายกุเก่าค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ หรือต้องการบูชาหลวงปู่นะ ใครที่ชอบนะ ชอบแล้วต้องการจะเก็บหรือถูกโฉลกกันอย่างเงี้ย มาบูชาไปได้เลยค่ะ ทักได้ที่ ID Line นะคะ bung.55 หรือโทร 088-720-7006 นะคะ มาดูพระกันได้ค่ะ ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ชอบนี่ถูกใจนี่จัดกันเลยนะคะ เนี่ย สวยเหมือนกันค่ะ องค์นี้น่าเก็บมากเลยค่ะ เนี่ย สวยไหม เห็นชัดไหม คือมันแกะออกไม่ได้ ถ้าแกะออกได้นี่แกะให้ดูแล้วค่ะ เพราะมันเลี่ยมติดไปเลย เพราะ อันนี้เลี่ยมทองไว้ตั้งแต่ได้มาเลย นานมากอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีประวัตินะ ขึ้นคอเนี่ย จริงๆ สวย สนใจทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ